ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมนี่นี่เห็นไหมมันเกิดแล้วรวดเร็วทันใจ ก็ต้อนรับเข้าสู่เอาชีวิตรอด Skyblock กันอีกเช่นเคยนั่นเองในวันนี้นะฮะเราได้ทำการเตรียมสรรพสิ่งแทบจะพร้อมหมดแล้วนะฮะเหลือแค่นอนก่อน ถามว่านอนทำไมนะฮะเราก็ไม่ต้องตกใจนะฮะทำไม Advancement เพิ่งได้นะฮะมันก็มี นู่นนี่นั่นปัญหาเกิดขึ้นมากมายเกี่ยวกับ Minecraft นั่นเองนะฮะไม่ต้องไปสนใจมันแล้วกันเอาเป็นว่าวันนี้เรามาทำภารกิจของเรากันต่อนะฮะแค่ของในตัวมันอยู่ครบก็แบบบุญแล้ว เข้าใจไหมฮะอ่าเนาะถึง achievement มันจะหายก็ตามนะฮะในวันนี้ฮะนี่เห็นท่อนี่ไหมไม่ใช่ไม่เชิงท่อนะมันเป็นทางเดินเออ มันเป็นทางรถไฟนั่นเองนะฮะซึ่งเราจะขนย้าย Villager นะฮะจากที่นี่ไปที่นั่น <laughs> งงนะฮะ อ่าแล้วก็ name tag ในตัวของ name tag เดี๋ยววันนี้ต้องใช้ name tag แน่นอนนะฮะแต่ถามว่า name tag เนี่ยมันได้จากไหน ถ้าเป็นโลกปกติเนี่ยมันจะหาได้จากพวกเอ่อพวก Jungle Temple เอ่ย Desert Temple อะไรพวก Dungeon อะไรที่มันดูแปลกๆมีค่ามีค่าต่างๆนั่นเอง แต่ว่าในที่นี้เนี่ยในโลกนี้มันไม่มีนั่นเองนะฮะถามว่าทำยังไงล่ะนะฮะก็เราก็จะใช้สิ่งที่เอออย่านะอย่าเชียว เราก็จะใช้สิ่งที่เอ่อเรียกว่า เอ่มมันจะได้ไหมอ่ะเดี๋ยวนะ อย่างนี้เอ้ยได้เหรออู้ ว้าว เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า เอ่อ Villager ในการเทรดนั่นเองนะฮะเออนี่ Villager มันเทรดได้นะฮะมันจะต้องเป็น Librarian ในระดับที่แบบเป็น X กระเปิดแล้วนั่นเองนะฮะเอ้ยเป็นเป็นระดับ Master นั่นเองนะฮะเป็นระดับสูงสุดอะว่าง่ายๆมันถึงจะเปิดให้เราแลกเปลี่ยน Emerald กับ Name Tag นั่นเองนะฮะแต่ว่าในที่นี้เนี่ยเรายังไม่มีงบประมาณพอที่จะเฮ้ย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 ไอ้นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ เรายังไม่มีงบประมาณพอที่จะเปิดระดับนั้นนั่นเองนะฮะอุ้ยแต่ตัวนี้ก็ใกล้แล้วนะ จะว่าไปตัวนี้ก็ใกล้เหมือนกันนะฮะอู้เอ้ยไม่แน่เอ้ยเดี๋ยวนะมันต้องเหลือสีอะไรอีกก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะซื้อ name tag แล้วกันแต่ name tag จริงๆแล้วใช้แค่อันเดียวนะฮะก็อาจจะไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงใช่ไหมใช้คำถูกไหม <laughs> นั่นแหละนะฮะภาษาไทยเออนั่นแหละโอเคนะฮะก็คงจะไม่ได้หนักหนาสาหัสสำหรับเราขนาดนั้นนะฮะ ก็น่าจะพอถูๆไปไทยไปได้ก็แค่ Emerald สักก้อนเดียวมันจะเป็นอะไรเอ้ยเอ่อเงินแค่ไม่กี่บาทมันจะอะไรนักหนานะฮะ ไหนดู ไอ เอส level กันสักหน่อยนะฮะวันนี้เอ่ม level เอ่มสามร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อย point โอ้โห โอเคถามว่าทำไมเอ่ม ออกสิเฮ้ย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 ไม่ดีนะไม่ดีไม่ดีไม่ดีลูกไม่ดีเข้าไปลูกเข้าไปเข้าไปลูกเข้าไปเข้าไปเข้าไปข้างในนู่นเข้าไปเข้าใจบอเข้าใจบอเข้าใจบอบอกคือเข้าไปข้างในแน่ ทำไมไม่เข้าฮัลโหล ติดอะไรอ่ะ เอิมเดี๋ยวนะ เรามีปัญหาแล้วล่ะ เดี๋ยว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 ตรงตรงนี้ตรงนี้เราควรอุดก่อนเราควรอุดก่อน เดี๋ยว villager มันวิ่งหนีออกมาทำไงล่ะซวยนะฮะ โอเค อย่างแรกเรามาไอ้เฮ้ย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 เกือบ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  อ่า ตัวนี้ก็ทุบดีๆนะฮะ ทุบดีๆ เออใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆ ตัวนี้อืม <laughs> อืมอืม อืมเองจะหัวติดนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 โดนทุบกระจกอีก อ้าวซวยไปอีก โอเค คือเรากั้นไว้แล้วนะฮะ ไม่น่ามีปัญหา โอเค ใช้จอบ diamond เอ้ย ไม่ใช่ ใช้เอ่อ pickaxe diamond นี่มันเร็วดีนะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 อย่านะ อย่านะ อย่าออกมาใช่นะ อย่าออกมา อย่าออกมา อย่าออกมานะ โอเค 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 แค่นี้นะฮะ แล้วเสร็จแล้วทำอะไรต่อนะฮะ ในส่วนของ Villager เนี่ยก็รอกลางคืนให้มันได้นอนก่อนนั่นเองนะฮะ ตอนนี้มันกำลัง ประชุมกันอยู่ว่าแบบ เฮ้ย ฉันมาที่ไหนเนี่ย อะไรอย่างงี้นั่นเองนะฮะ อยู่ดีก็ถูกลักพาตัวมา อ่า ก็ว่ากันไปนะฮะ ถามว่าเส้นทางนี้หมดประโยชน์หรือยังนะฮะ คำตอบก็คือหมดประโยชน์แล้วนั่นเองนะฮะ ไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะ ทุบเลยนะฮะ ทุบเลย เส้นทางนี้นะฮะก็สามารถทุบได้เลยนะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่อยากทุบก็อยากทิ้งเอาไว้ <laughs> ก็ก็แล้วแต่นะฮะ โอเค คือในส่วนตอนนี้เนี่ย ก็คือในส่วนของ Villager ตอนนี้ของเราเนี่ย เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า ปิดสวยงาม ตอนนี้มันก็กำลังประชุมว่าแบบฉันมาเกิดที่ไหนเนี่ย อะไรอย่างนี้นั่นเองนะฮะ ทีนี้สิ่งที่มันจะมีปัญหาต่อไปนั่นก็คือเราจะต้องเอ่อรอเวลากลางคืน เพื่อนะฮะ เพื่อถามเลยเพื่อ นะอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไปไม่ถูกทางปะเออมันไปไม่ถูกทางจริงด้วยถามว่ามันต้องรอเวลากลางคืน เพื่อให้เจ้าซอมบี้มันเกิดนั่นเองนะฮะ เราได้ทำการเอ่อล้อมคอกกะโหลกกะลาไว้ตรงนั้นนั่นเองนะฮะ ก็คือเป็น ฟาร์ม monster แบบ ง่ายๆกากๆเลยนะฮะ ก็แค่เดินมาอย่างเงี้ย แล้วก็ฟันฟันฟันเอาตัวที่ไม่ต้องการออกไป และเสร็จแล้วเราก็จะเหลือไว้แค่ซอมบี้ที่เราต้องการนั่นเองนะฮะ และเสร็จแล้วเราก็จะให้มันนั่งรถ minecart มาอีกเช่นกันนั่นเองนะฮะ เพื่อที่จะให้มันมาสมหวังกับ Villager ตรงนี้นี่เอง เออ นี่เห็นไหม acting ก็มาเต็มนะฮะจังหวะนี้ โอเค คือในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเรามันจะเป็นทางเดินไง เออ เราก็มาเตรียมไว้สักนิดนึงแล้วกันเนาะ เออเออเตรียมไว้นิดหน่อยนิดหน่อย นี่นี่นี่อ่า โอเคนะฮะ อ่า เดี๋ยวมันกลัวมันฉลาดเกิน แต่จริงๆม็อบม็อบมันคงไม่ฉลาดขนาดนั้นนะฮะ โอเค อันนี้คือเราได้เตรียมทางเดินไว้ เอ่อ ทางรถไฟไว้แล้วนะฮะ ก็คือเมื่อถึงเวลาปุ๊บก็คือสามารถที่จะให้มัน นั่งได้เลย นะฮะ ที่เหลือก็เหลือแค่ name tag นั่นเองนะฮะ อ๋อ แล้วก็ข้อควรระวังในการลากซอมบี้นะฮะ ก็คือว่าอย่าให้มันเป็นเวลากลางวันแล้วค่อยมาลากนะฮะ เนื่องจากว่ามันอาจจะโดนแสงแดดเผาไม่ได้ทาครีมกันแดดมานะฮะ แล้วมันจะตายได้นั่นเอง ดังนั้นแล้ว safety first นะฮะ โดยการที่ทำตอนกลางคืนให้เสร็จนั่นแหละนะฮะ ไม่มีปัญหา หรือถ้าใครกลัวว่ามันจะกลายเป็นตอนกลางวันเสียก่อนเนี่ย ก็สามารถที่จะทำหลังคา การตรงฟาร์มแล้วก็ทางเดินตรงนี้ก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วพอจบงานก็ทุบออกนั่นเองนะฮะ นี่ก็จะเป็นการ save ตัวของซอมบี้ไม่ให้โดนแดดเผานั่นเองนะฮะ เนื่องจากว่ามันไม่ได้ทาครีมกันแดดมานะฮะ ย้ำอีกครั้งเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการซื้อสิ่งที่เรียกว่าเอ่อ name tag นั่นเองนะฮะ เอามาหนึ่งอันนะฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวหกสิบสี่ไม่ไหวนะ เราจะจ่ายด้วยราคา สิบหก ดอลนั่นเองนะฮะ อ่า สิบหก ปึ๊บนะฮะ ตอนนี้ money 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 oh my god money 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 oh my god <laughs> โอเค คือ money ตอนนี้ <laughs> money เดี๋ยวนะ คือเงินตอนนี้เนี่ยก็จำนวนเหลือน้อยพอสมควรเลยนั่นเองนะฮะ เออ แล้วก็เลเวลเนี่ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เลเวลเท่าไหร่ อ๋อ สามร้อยหกสิบเก้า สามร้อยหกสิบเก้า เนี่ย กว่าเราจะไปถึงไฟฟันก็คือเลเวล สี่ร้อย เนี่ยนะฮะ เพื่อให้เราสามารถบินได้นี่ก็คงอีกนาน เราก็ต้องเจอกับเจ้าสลามระหว่างทางเดินเนี้ยต่อไปนั่นเอง เอ๊ะ ซอมบี้เราตั้งชื่อว่าอะไรดี น้องซอม <laughs> เอ่อ ซอมบี้คุง ซอมบี้นั่นแหละ เฉยๆจบนะฮะ มีปัญหาไหม ไม่มีนะฮะ โอเค <laughs> ใช้คำว่าซอมบี้นี่แหละง่ายที่สุด ถามว่าทำไม เอ๊ะ ทำไมไม่ใช้ซอมบี้จากฟาร์มตรงนี้ล่ะ เออ เนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลา เข้าใจไหม คำตอบมันง่ายก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราจะจัดการกับไอ้เจ้าฟาร์มนี้ทีก็คือแบบลำบากกับชีวิตเหลือเกินนั่นเองนะฮะ นะ มันจะเป็นเรื่องที่แบบลำบากลำบากอะนะฮะ เออ เนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราปล่อยฟาร์มนี้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวอนาคตเราจะได้มีอุปกรณ์เพชรเพชรกันแล้วนั่นเองนะฮะ คือตอนนี้ก็มีชุดเกราะเพชร แล้วก็มีเอ่อ ที่ขุดเพชร อ่า แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรเพชรๆอย่างอื่นกัน อย่างเช่นขวาน shovel ดาบอะไรอย่างนี้นั่นเองนะฮะ อนาคตเราจะได้ทำแล้วนะ เออ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าวาง plan เอาไว้เรียบร้อยละ ก็คือตอนนี้เนี่ยก็ยังขาดงบประมาณในการที่จะแบบเปิด เอนชง enchant อยู่ โอ้ ทำไมไม่เอามาซ่อมก็ไม่รู้แฮะ ก็ยังขาดงบประมาณในการ เอนชง enchant อยู่อะเนาะ ก็คือการเปิดสมุด quest ต่างๆของ Villager นั่นแหละนะฮะ ก็คือตอนนี้ยังขาดงบประมาณของ Sugar Cane อยู่นั่นเอง ตอนนี้ก็คือแบบ เอ่อ ปล่อยให้มัน เจริญงอกงามกันต่อไปนะฮะ อ่า โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็มีสมุด Silk Touch ทั้งหมด สอง เล่มเรียบร้อยแล้ว ก็คือ หนึ่ง เล่มก็เอาไว้สำหรับขวาน อีก หนึ่ง เล่มเอาไว้สำหรับ shovel ถึงถามว่า shovel มันจำเป็นต้องใช้ไหม <laughs> ก็ไม่จำเป็นอะนะฮะ แต่ก็ทำมาแล้วว่าเราจะให้ทำยังไง เอาไปทิ้งเหรอ มันก็ไม่ได้นะ โอเคนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะที่คิดเอาไว้นะฮะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราทำฟาร์มเหล็กเสร็จเนี่ย เราก็จะนำเหล็กมาแลกกับ Villager อีก โอ้โห เป็นฟาร์มที่แบบกันไปกันมานะฮะ ก็คือแบบ พึ่งพาเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันนั่นเองนะฮะ โอ้ ฟังดูเป็นเทพนิยายนะฮะ แต่ก็มันเป็นเรื่องจริงนะฮะ โอเค ตอนนี้ Villager ก็กำลังประชุมกันอยู่ เดี๋ยวรอให้มันขึ้นเตียงนอนอะเริ่มนอนเมื่อไหร่แค่นั้นแหละนะฮะ เราก็ปฏิบัติการ เอ่อ เริ่มลากซอมบี้ได้เลยนั่นเอง โอเค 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 โอ้ย เฮ้ย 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 เอ็ง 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 ไม่ได้ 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 ห้ามทำร้ายน้องซอมบี้ของฉัน ไม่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  ไม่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 ขึ้นรถมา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 ขึ้นรถเซ่ขึ้นรถ <laughs> ขึ้นรถ เออเออโอเคโอเคเป็นเด็กดีนะเด็กดีนะโอเค นะฮะตรงนี้บริเวณนี้ก็ปักสว่างได้เลยเนาะ เพื่อให้ monster ไม่เกิดโอเคทีนี้แหละนะฮะถึงเวลาขั้นตอนที่สนุกแล้วสิอ่ะได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิอ่ะหวัดดีซอมๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ <laughs> โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวทำงานตรงนี้นะมันจะมีความเสี่ยงหน่อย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 ไม่น่าหน่อยน่าจะเยอะเลยแหละจริงๆโอเคนะฮะเอ่อ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องไปลากน้องซอมๆมาซึ่งมันเป็นเรื่องที่ลำบากใจเหลือเกินนะโอเค แต่ดำแต่ดำแต้มแต้มแต่ดำแต่ดำแต้มแต้ม โอเคแค่นี้แหละนะฮะ จบ อ้าวทุบสิ อ่ะเห็นไหมเห็นไหมได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมฮะได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมนี่นี่เห็นไหมมันเกิดแล้วรวดเร็วทันใจนะฮะ คือจริงๆแล้วบริเวณตรงนี้เดี๋ยวต้องทุบออกด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันไปเกิดที่อื่นนะฮะ ยุ่งเลยนะฮะงานเข้านะงานงอกงานงอก โอ้โอ้โอ้อย่าตีสินี่เป็นผู้มีพระคุณอุตส่าห์เก็บชีวิตเอาไว้ให้เลยนะเดี๋ยวนะเราปัก name tag แล้วยัง ปักแล้วใช่ไหมปักแล้วโอเคโอเคแค่นี้เสร็จแล้วนะฮะฟาร์มนี้ก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนั่นเองนะฮะก็ จากสถิติก็คือมันจะเกิดทุกๆประมาณสามสิบวินาทีนั่นเองนะฮะโอเคถือว่าเป็นฟาร์มที่แบบประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะฮะ เนื่องจากว่าพอมันแบบเข้าเกณฑ์อะไรปุ๊บมันก็เกิดได้เลยทันทีนะฮะตอนแรกนึกว่า fail ซะอีกนะฮะก็งงว่าเอ๊ะทำไมไม่มีเสียงนะฮะอ๋อมันมันมันช้านิดนึงเออต้องต้องต้องรอมันหน่อยอย่าใจร้อนนะฮะวัยรุ่นจะแน่แม่มันเกิดอีกแล้วนะฮะยังไม่ถึงแบบ ยังไม่ยังไม่ยังไม่เท่าไหร่เลยนะฮะมันก็เกิดอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวบริเวณตรงนี้ต้องทุบออกก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะมาเกิดเนาะโอเคต้องทุบออกนะฮะต้องทุบออก เนี่ยมันดีมากเลยนะ เออดูดิมันเกิดแบบสนุกสนานนะฮะต่อไปนี้ก็คือแบบเราจะรวยเหล็กแล้วยิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์ค้างยิ่งมีเอ่ออะไรที่มันแบบมามาคอย เอ เอฟ เค อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหบอกเลยนะฮะว่าเป็นฟาร์มที่แบบ แหลมเลิศประเสริฐศรีนะคือจริงๆแค่ฟาร์มเดียวก็คือแบบเหลือกินเหลือใช้สำหรับ Skyblock แล้วนะฮะแต่ถ้าใครที่แบบเอ่อบอกว่าไม่พอมันไม่ หนำใจฉันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถที่จะไปสร้างฟาร์มเพิ่มได้เนาะก็ทำลักษณะคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะฮะก็ง่ายๆไม่มีอะไรยากเนาะเออเห็นไหมมันเกิดอีกแล้วคุณผู้ชม เร็วดีเนาะอ่ามันก็จะมีการแบบหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นนะนะฮะเออก็ก็ก็ปล่อยมันไปนะฮะเออเนาะเพราะว่าต้องทำแบบนี้แหละมันถึงจะทำงานนะฮะโอเคเดี๋ยวเราทุบตรงนี้ออกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมันมาเกิดในส่วนตรงนี้ก็ยุ่งเลยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะเดี๋ยวรอมันเกิดก่อนแล้วเสร็จแล้วนะฮะพอมันตายปุ๊บเรามาจับเวลากันนั่นเอง นะอ่ะโอเคเดี๋ยวจับเวลานะฮะเดี๋ยวเตรียมจับเวลานะฮะคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมไม่เชื่อนะฮะก็สามารถจับตามได้เนาะเออ นะเดี๋ยวรอมันตายปุ๊บเรากดสตาร์ทเลยนั่นเองนะฮะ อ่ะ ตายสักทีสิ อ่ะ กดสตาร์ทเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งวินาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะบอกทำไมนะฮะ นี่ก็เป็นเหมือน experimental ใช่ไหม <laughs> นะ มันเป็นการทดลองนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ สิบ วิแล้วนะฮะ ก็ยังไม่เกิดนะฮะ คือโดยประมาณก็คือประมาณ สามสิบ วิ ยี่สิบห้า วิอะไรประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย เออ นะ สิบเจ็ด วิแล้วนะฮะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด อ่า เห็นไหมนะฮะ เนี่ยประมาณ สามสิบ วินะฮะ คือเท่าที่เคยเจอมาก็ประมาณ ถ้าจำ ถ้าจำเลขที่จำได้เลยนะ มันอาจจะมีแบบคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะฮะ แต่เท่าที่จำได้เนี่ยก็คือเคยเจอเลข ยี่สิบเจ็ด เคยเจอเลข ยี่สิบเจ็ด วิมั้ง หรือไม่ก็ ยี่สิบห้า วินะฮะ จนถึง สามสิบสาม วินั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเกิดรวดเร็วทันใจดีนั่นเองนะฮะ ก็ ก็อย่างที่บอกนะฮะ ประมาณหนึ่งนาทีก็ถ้าได้มากสุดเลยนะ ก็คือได้ประมาณ เอิ่ม เท่าไหร่นะ เอ่อ หนึ่งนาทีก็จะได้มากสุดประมาณ สิบ ก้อนเลยนั่นเอง อู้ คือตอนนี้มันผ่านไป สี่ ตัวแล้ว ขั้นต่ำสุดก็คือเด็ก เอ่อ เหล็กจะ drop สาม ใช่ไหม แล้วตอนนี้มันผ่านไปประมาณ สี่ ตัว แล้วก็ สี่คูณสาม ได้ สิบสอง ต้องได้อย่างน้อย สิบสอง ก้อนแล้วนะ เออ นี่นะฮะ เป็นฟาร์มที่ดีจริงๆนะฮะ ดีกว่าการไปขุดแร่ตั้งเยอะนะฮะ อ้าย แม่เกิดอีกแล้ว โอ้โห ชีวิตแบบอะไรมันจะดีขนาดนี้นะ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องไปไล่เก็บไอ้พวกบล็อกพวกนี้ตามทางด้วยนะฮะ อ่ะ ตรงนี้มันก็ปล่อยได้เลยเนาะ เพราะว่ามัน มันมีพื้นที่รองรับอยู่ เออ เดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้ เนาะ เออ ปล่อยมันไปนะฮะ เออ <laughs> โอเค อู้ เหล็กมีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะ โอ้ my god โอ้โห คุณผู้ชมดูสิฮะ ตอนนี้เนี่ยเรามีเหล็กครึ่ง stack แล้วนะฮะ ภายในเวลาไม่กี่นาที โอ้โห <laughs> นะ ดีเลิศนะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เหมือนเราจะมีควอตซ์หรือเปล่า เอ๊ะ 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 โอเคนะฮะ เดี๋ยว ไม่ ไม่ว่ายังไงนะฮะ เราลากมันลงมาก่อนนะฮะ ลากมันลงก่อน ละเอ้ย ไม่ได้สิอีหนู ไม่ได้ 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 โอเคนะฮะ เอ่อ วงจรตรงนี้เราอาจจะทำเวอร์ชั่นแบบคับแคบนิดนึงนะฮะ คือตอนนี้เราต้องสร้างทุกอย่างด้วยความแบบจำกัดรันทดชีวิตเหลือเกินนะฮะ ก็คือ hopper หมด อะไรอะ เดี๋ยวนะ มันไม่ได้ละ มีเหล็กตั้งเยอะ เอาไปสร้างเลยดีกว่านะฮะ แหม่แหม่แหม่มีเหล็กเยอะแล้วนะฮะ บอกแล้วมันเป็นการลงทุนที่คุ้มนะฮะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะเสียเหล็กเยอะหน่อยในตอนแรกนะฮะ แต่ยังไงมันก็คุ้ม อืม เห็นไหมเชื่อยัง เออ มันคุ้มนะฮะ เนี่ยเห็นไหม โอ้ เหล็กแบบ <laughs> สบายนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค อ๋อ มันมี มันมี hopper ร่วงด้วยใช่ปะ โอเค โอเค อ่า นะฮะ มันควรที่เรา เราควรที่จะจัดการระบบก่อนเนาะ เราควรจัดการระบบก่อนนะฮะ อย่างแรกฮะ เราไม่มี comparator ขอบคุณ Comparator นะฮะ เราจะต้องใช้แร่ควอตซ์นั่นเองนะฮะ ซึ่งจำไม่ได้ว่าควอตซ์ราคากี่บาท สี่ หรือ แปด คุณผู้ชมจำได้นะฮะ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาในตอนนี้หน่อยนะฮะ เออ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 ไม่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 ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไอ้เจ้ายักษ์ไอ้เจ้ายักษ์ไอ้เจ้า เอ้ย ไอ้เจ้ายักษ์โอ้โห ศูนย์จุดห้า ก็คือค่ากระแทกอีกนิดนึงก็คือแบบแอกไปแล้วนั่นเองนะฮะ เด็กสมอลเหลไปแล้วนะฮะ เบื่อสลามอ่ะ I hate slime มากเลยนะฮะ ไปไปไปชิวๆอย่ามายุ่งอย่ามาขวางทางคนกำลังทำธุรกิจ พันพันล้านร้อยล้านเดี๋ยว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 จะตายแล้วจะตายแล้ว โอเคได้อยู่ได้อยู่อ่ะนี่ไงแร่ควอตซ์นะมีพอดีเลยแล้วก็ขอหินเรียบ หินเรียบเหมือนจะต้องไปเอาที่ฟาร์มมันเองนะฮะเออเราเหมือนจะฝากของไว้ที่นี่เนาะ โอเคเฮ้ยโอโอเคโอเครอดรอด <laughs> นึกว่าจะต้องตายเสียแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหินเรียบไปเอาที่บ้านก็ได้เออเออน่าจะมีอยู่หรือเปล่าอันนี้ไงนี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค นะฮะ Redstone นี่ก็สามารถเอ่อแลก เอ็น พี ซี ได้อ่าแร่ถ่านก็สามารถเอาเอาเอาอะไรนะเอาไม้ไปเผาอะไรอย่างนี้แร่เหล็กก็สามารถหาได้ละเหลือแค่แร่ทองแร่ทองนี้เราต้องไปที่ Nether แต่ว่าเรายังไม่ไปในเร็วนี้แน่นอนนะฮะแล้วก็แร่ diamond เอิ่ม <laughs> แร่ diamond มันปั๊มไม่ได้นะฮะ ถึงปั๊มไปก็คือแบบมันมันก็ไม่มีความหมายนะเสร็จแล้วก็ทำ comparator คอมคอมนะฮะคอมคอมโอเคได้คอมพิวเตอร์มาแล้วเอ้ยไม่ใช่นะฮะ comparator นะฮะฟังดีๆนะฮะ comparator ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะฮะมันคนละอันกันเด้อ เนาะโอเคก็คือตอนนี้มันก็ตายรัวเลยนะฮะอู้มีสต็อกเข้าของของเข้านะฮะเพิ่มเรื่อยๆแล้วก็เราลืมสิ่งสิ่งหนึ่งไปก็ถือว่ามีความสำคัญอีกเช่นกันนั่นก็คือ redstone repeater repeater เหมือนต้องใช้ทั้งหมดหกอันเลยนะ อ่าเดี๋ยวๆไม่ไม่มันคือสาม สาม สี่สิบสอง นี่ตอนแรกบอกหกอันทำไมอยู่ดีมันกลายเป็นเออช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่าเออดูดูไปแล้วกันเนาะเอาดูเพื่อความบันเทิงเฉยๆเนาะโอเคโอเค โอเคนะฮะแล้วก็ redstone repeater หนึ่งอันต้องใช้ redstone torch ทั้งหมดสองอันแล้วเราจะทำทั้งหมดสี่อันไงหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองโอเคนะฮะหนึ่ง สอง หนึ่ง สองอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็งงๆเหมือนกันนะฮะโอเคแล้วก็ทำ redstone torch มาด้วยสองอันนะฮะก็คือแบบอืมนะเป็นการเผาผลาญ redstone torch ชั้นดีเลยนั่นเองนะฮะเออเป็นการเผาผลาญ redstone ด้วยเนาะ เออนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวนะอ่านี่นะฮะต้องทำอย่างนี้นะวงจรวงจรง่ายๆเอ้ย เอ้ยไม่ดิไม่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 มันไม่ใช่มันต้องแบบใช่มันต้องไม่แม่นจังซีนี่โอเคนะฮะสำเนียงก็คือทุกวันนี้ก็คือเละแล้วนะฮะทุกภาษาเอามารวมกันหมดในตัวฉันคนเดียวเออเออตลกดี เออ <laughs> โอเคนะโอ้ยขำไม่เลิก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันต้องใส่ repeater แปะเข้าไปเนาะ โอเคนะฮะ คือคือวงจรนี้มันก็แบบมีมาช้านานตั้งแต่สมัยกาลนานเทินสุโขทัย <laughs> แต่ละยุคของเรานี่นะ มันช่างแปลกประหลาดเสียจริง เดี๋ยว เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ เดี๋ยวนะ ตัวฉันทำอะไรนี้ ไม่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  อันนี้มันเป็นเวอร์ชันงบประหยัด ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> อ่า คือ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 เราต้องต้องใช้เวอร์ชันแบบงบไม่ประหยัดอะฮะ งงไหม ไม่ต้องงงนะฮะ โอเค <laughs> ขำ ขำแห้งนะฮะ ขำแห้ง โอเค ต้องต้องต่อมาสามอันอย่างนี้นะฮะ เพื่อเพื่อที่จะแบบ เออ มันจะได้ไม่ไม่มีส่วนเกินงอกขึ้นมานะฮะ ไม่ต้องงงนะฮะ โอเคไหม ก็คืออย่างเมื่อกี้อะ redstone torch มันมันมันจะมาตรงกับในส่วนของเอ่อ hopper ใช่ปะ แต่ว่าเราไม่ต้องการอย่างนั้น เพราะว่าถ้า hopper มันเกินขึ้นมาเนี่ย เอ่อ golem มันก็สามารถมาเกิดบน hopper ได้ น่าจะนะ ก็เลยมันมันจะเป็นเรื่องอันตรายนั่นเองนะฮะ คือเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์จังสั้นขึ้นแน่ เราก็เลยทำการที่จะ safe safe ไว้ก่อนนะฮะ ก็คือ นั่นแหละนะฮะ ก็คือขยับมันให้เข้ามา คือเมื่อกี้ redstone torch มันมันตรงกับแนวของ hopper เพราะว่า redstone มันมีน้อย ก็แค่เพิ่ม redstone เข้าไปหนึ่งบล็อกอย่างเงี้ย อ่ะ แค่เนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นการผลักฟาร์ม เอ่อ ผลักวงจรเข้ามาข้างใน แค่นั้นแหละนะฮะ ง่ายๆนะฮะ หลักการคิด วิเคราะห์นั่นเองนะฮะ เราต้องทำการคิดวิเคราะห์นะฮะ เพื่อจะได้หาคำตอบได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งคุณผู้ชมฮะ อ่า ก็อาจจะมีหลายๆท่านสงสัยว่า เอ๊ะ กำลังดูคลิปเพลินๆอยู่ดีๆ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมอยู่ดีๆมันมีส่วนนี้ขึ้นมาเฉยเลยนั่นเองนะฮะ ไม่ต้องตกใจไปฮะ คือเนื่องจากว่าคลิปที่เราอัดต้นฉบับไปเนี่ยนะฮะ มันมีปัญหา อ่ะ คุณผู้ชมก็จะสังเกตได้ว่า เฮ้ย กล่องมาจากไหน เมื่อกี้ไม่มีการสร้างเลยนะ ก็คือว่าเราอะอัดคลิปไปเสร็จแล้วนะฮะ และกำลังอยู่ในช่วงของขั้นตอนการตัดต่อ แต่เผอิญว่าคลิปมันมีปัญหา ก็คือพูดแบบ อ่า เดี๋ยวเราจะตุ๊บ แล้วเสร็จแล้วอยู่ดีมันก็วาร์ปไปอีกช่วงหนึ่งเลยนะฮะ แบบ อ่า เดี๋ยวเราจะทำ hopper แล้วมีประโยคที่สองก็คือ อ่า เราจะเอา iron bar มาใช่ไหมอ่ะ มัน มัน มันกลายเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ iron bar มา อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือมันแบบเหมือนวาร์ปไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มันจะมีแค่ช่วงช่วงหนึ่งเท่านั้นนั่นเองนะฮะ ซึ่งเราก็จะอธิบายนั่นเองนะ ในส่วนที่มันหายไปเนาะ โอเค ก็คือตรงนี้ฮะ เราเนี่ยจะใช้เป็น iron bar แทนนะฮะ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าเมื่อเวลาแบบเหล็กหรือว่า เอ่อ ป๊อปปี้เข้ามาหรือว่าอะไรที่มัน เอ่อ มันเป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ย หล่นเข้ามาในฟาร์มนี้เนี่ยนะฮะ มันก็จะไม่ เอ่อ มารวมกับเจ้าพวกนี้ก็คือถ้าสมมุติว่า อ่ะ อย่างถ้าเราใส่รางรถไฟเข้าไปเนี่ย มันมีปัญหาแน่นอน ถ้าสมมุติว่าอนาคตเราทำทางข้างบนอีกล่ะ แล้วเราทุบอีกนะฮะ อ่ะ ไอของพวกนั้นมันก็จะตกมาในนี้ แล้วเสร็จแล้วเป็นยังไง ไอพวก iron เอ่อ อะไรนะ พวก เอ่อ rail เนี่ยนะฮะ มันก็จะมาอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะ แล้ววันดีคืนดีอยู่ดีมันมาสตเอ่อ สต็อกกันเนี้ยจนเต็มนะฮะ จนเหล็กเนี่ยมันหายไป แล้วมันกลายเป็นอย่างอื่นเข้ามาแทนเนี่ย เครื่องคัดแยกในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเลยนั่นเองนะฮะ ดังนั้นแล้วเราก็เลยใช้เป็น Iron Bar คือจริงๆใช้อะไรก็ได้นะฮะที่คิดว่า เออชาตินี้มันคงไม่มีไอเทมแบบนี้ตกเข้ามาใน hopper อันนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็ จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหานั่นเองนะฮะ แล้วก็อาจจะมีส่วนอธิบายเพิ่มอ่ะ อธิบายเพิ่มนิดนึงนะฮะว่า เอ๊ะทำไมถ้าสมมุติว่าเราใช้เวอร์ชั่นแบบวงจรประหยัด เออ ถ้า redstone เราใช้เป็นแบบแค่ สอง อันน่ะ ตอนนี้มันมี สาม อันนะ ถ้าเราใช้แบบแค่ สอง อันเนี่ย redstone torch มันจะมาแทนตรง hopper ตรงนี้ใช่ไหม ถามว่ามันได้ไหมจริงๆมันก็ได้นะฮะ แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราก็กลัวว่าแบบเออ golem มันวันดีคืนดีมันอารมณ์ดีๆนะฮะ อยากจะเกิดบน hopper อย่างเงี้ย แล้วไอ้ hopper ตรงนี้มันยื่นออกมาไง แล้วมันเกิดทำยังไงนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาจริงๆแล้วถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย ก็คือมันเกิดมาไม่ได้อยู่แล้วเนาะ จริงๆแล้วใครจะ ใช้แค่สองอันอย่างเงี้ย เออ ก็ได้นะ ไม่น่ามีปัญหาเนาะ แต่ในที่นี้ก็คือเราอยากให้มันเป็นแนวเดียวกันด้วย เออ มันจะได้ดูสวยๆนะ ดังนั้นเราก็เลยเป็น redstone ทั้งหมด สาม อันนั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมใช้ redstone สอง อันเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าจำนวนเหล็กที่ค้างอย่างเงี้ยมันจะไม่เท่ากันนะ ถ้าเป็น สอง อันเนี่ยเหมือนจะ ยี่สิบ กว่าๆนี่แหละนะฮะ ยี่สิบ ไม่น่าเกิน สามสิบ ประมาณเนี้ยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ อ่าแต่ถ้าเป็นสาม redstone เนี่ยมันจะค้างอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด iron นั่นเอง อ่า อันนี้ก็อธิบายหลักการเพิ่มนะฮะ และเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เราจะกลับไปต่อกันในส่วนของการวาง chest นั่นเองนะฮะ เออ เนาะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปเลย เราคือจริงๆแล้วถามว่ากล่องมันใช้เยอะขนาดนี้ไหมก็คือมันไม่ขนาดนั้นนะฮะ ก็แค่ทำทำเผื่อไว้เฉยๆเนาะ ทำทำลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะฮะ ก็คือมันจะลงล่างก่อนอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องไปห่วงนะฮะ เออ มันก็ก็คือแบบ อ่ะ โอเค ถ้าถ้ามันผ่านเนาะ มันก็จะลงมาตรงนี้ อ่า ไอเทมมันก็จะลงมาอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะลงไปล่างสุดก่อน เออ แล้วถ้าล่างสุดมันเต็มปุ๊บ มันค่อยมาชั้นต่อไป ชั้นต่อไป ชั้นต่อไป ค่อยๆขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการเก็บเนาะ เออ มันก็จะค่อยๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือทำอย่างเงี้ยมันจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า เนาะ โอเคนะฮะ แล้วก็ถามว่าใช้กล่องเยอะขนาดนี้ไหมไม่นะฮะ แล้วก็เราจะไม่ทำระบบอัตโนมัติที่แบบ โอ้โห เจ๋งมากเลยนะฮะ สามารถหยิบเหล็กปุ๊บเหล็กเติมเอง พอมันล้นกล่องเก็บของปุ๊บ มันก็สามารถที่จะเก็บตัวเองเข้าไปได้ เอ้ย ก็สามารถที่จะหยุดระบบการสูบไอเทมขึ้นมาได้ โอ้โห มันดูอัจฉริยะมาก คืนเหล็กก็คืนได้วนเข้าวงจร โอ้โห ในเอาชีวิตรอดซีซั่นสิบเอ็ดเนี่ย โอ้ เจ๋งมากอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ถามว่าเราจะทำสิ่งนั้นในเอาชีวิตรอดสกายบล็อกไหมก็คือคำตอบเลยนะฮะ ตอบตรงๆเลยนะ ว่าไม่มีทางแน่นอนนะฮะ มันแบบมันมันโอเวอร์เกินไปนั่นเองนะฮะ คือในโลกสกายบล็อกก็อย่างที่บอกไปหลายรอบแล้วนะฮะว่าเราคงไม่จำเป็นจะต้องใช้อะไรที่มันเวอร์วังขนาดนั้นนั่นเองนะฮะ รอต่อวงจรให้เรียบร้อยแล้วก็ run อ่า มันก็จะเริ่มรันวงจร ถามว่าตอนนี้มันคัดแยกเลยไหม ของมันจะลงไปเลยไหม <laughs> ใจเย็นนะฮะ ใจเย็นนะฮะ ใจเย็นเด้อ มันมันต้องรอก่อนนะ ก็คือรอให้ไอเทมใน hopper มันมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด อันก่อน แล้วก็พอมันเป็นไอเทมชิ้นที่ สี่สิบสอง เมื่อไหร่ปุ๊บ นั่นแหละนะฮะ มันถึงเวลาเมื่อนั้นมันถึงจะเริ่มคัดแยกไอเทมมันเองเนาะ เออเออใจเย็นนะฮะ ใจเย็น ใจเย็น อย่าอย่าเพิ่งรีบร้อนนะ อ่ะ ก็นี่นี่นี่มาสาธิตให้ดูกันดีกว่าเนาะ อ่า ถ้าสมมติ อุ๊ย ไก่หลุด ไก่หลุด เอ้ยเอ้ย มันหล่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมาอยู่ในนี้นั่นเอง อ่านะฮะ มันเป็นเหมือนกับแบบไอเทมอะไรก็ไม่รู้นะครับ แปลกปลอมเนาะ เออ มันก็จะมาอยู่ในนี้นะฮะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะกันนะฮะ ก็อันนี้ก็คือทั้งหมดของฟาร์มเหล็กนั่นเองนะฮะ แล้วในส่วนของคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำอะไรนะฮะ เรามาจัดการเรื่องอะไรดี อ่ะ เดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ